บทที่ 31 สู่จุดสูงสุดยอด จูเชียงกล่าวอย่างพลุ่งพล่านใจ ผู้อาวุโสหมายความว่าอ้วนเอียกระเสมสำราญที่ได้กวนอิมมรกต อันเป็นสมบัติประจำเมืองขึ้นมา และพระราชทานกล่องยกคัมภีร์ทองให้แล้วบัดนี้เจ้าติดตามเล่าหูไปยังที่สงบเพื่อหมกมุ่นฝึกปรือวิชาฝีมือ ผู้อาวุโสลำบากแล้วหนูเอ๋ยนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวพันถึงการดำรงหรือล่มสลายของวงนักเลงเหล่าหูมิอาจไม่กระทำจนสุดความสามารถเจ้ารับฟังไว้เทือกเขาชังสัวมียอดเขาลูกหนึ่งนับเป็นทำเลที่เร้นลับเงียบสงัดที่สุดและเป็นที่ซึ่งตอนแรกใช้คุมขัง18อสูรฟ้าเจ้าก็ไปพำนักเพียงลำพัง สำหรับเสบียงอาหารจะใช้คนส่งไปเพิ่มเติมตลอดเวลาผู้เยาว์มีเรื่องหนึ่งไม่เข้าใจหรือไม่มีผู้ใดเคยฝึกปรือวิชาในกล่องยกคัมภีร์ทองมาก่อนหรือเหล่าโหบอกไปว่าผู้ฝึกปรือคัมภีร์นี้ต้องมีร่างกายบริสุทธิ์เช่นทารกและภูมิปฏิภาณปราดเปรื่อง กับมีรากฐานกำลังภายในกว่า100 ปีสามประการนี้ไม่อาจบกพร่องแม้แต่ข้อเดียวอ้วนเอียไร้ทายาทสืบราชวงศ์มีเพียงกงจู้ตวนลังจือ ในประเทศที่ปราศจากอัจฉริยะเยี่ยงนี้มีนำซ้ำหาท้ายทอดโดยพละการให้กับผลชั่วร้ายผลสุดท้ายจะเลวร้ายสุดขบคิดผู้อาวุโสมั่นใจว่าผู้เยาว์หาใช่คนชั่วร้ายเลย คงจื้อหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าเหล่าหูเชื่อมันว่าดูเจ้าไม่ผิดพลาดแน่นอนแต่จนบัดนี้ไฉนไม่เห็น18อสูรฟ้ามีปฏิกิริยาใดหรือนี่เป็นความสงบก่อนลมฝนโหมกระหน่ำพอปะทุจะรุนแรงสุดระงับ18อสูรฟ้าอาจบางทีที่คิดยึดครองบุริมก่อนจากนั้นผนึกขุมกำลังยกมาทำลายล้างใต้ลีกกล้างแค้นที่ถูกขังเป็นที่อัปยศ ครั้นแล้วคงจื้อกับจูเจียงควบม้าออกจากเมืองใต้ลีกกเดินทางสู่เทือกเขาชังสัวเมื่อถึงยอดเขาลูกที่เป็นเป้าหมายทั้งสองก็สลัดม้า เดินด้วยเท้าโลดแล่นขึ้นไปยามเที่ยงขึ้นมาถึงยอดเขาและเห็นเบื้องบนปกคลุมด้วยหิมะขาวสลาง กองสุมอยู่ชั่วนาตาปีดันดนระยะทางหนึ่งมาถึงที่ซึ่งครากรใช้กักกัน18อสูรฟางปากถ้ำยังก่อขบวนค่ายกลสายโซ่ทอง ที่ถูกทำลายสูญเสียประสิทธิภาพคงจื้อชี้มือไปกล่าวว่าหนูเอ๋ยเป็นที่นี้เองเราหูจะก่อตั้งขบวนค่ายกลใหม่เจ้าอยู่ภายในสามารถฝึกปรือวิชาโดยไม่ต้องพะวงหรือเกรงว่ามนุษย์และสัตว์ร้ายจะคุกคามรังควานจูเฉียงก็รู้สึกเป็นที่ซึ่งต้องใจยิ่งทั้งสองข้ามขบวนค่ายกลหน้าถ้ำเข้าไป ถ้ำนี้เป็นดินแดนพิสดารตามธรรมชาติภายในถ้ำยังมีถ้ำทางใหญ่เล็กกว่า10แห่งคงจื้อจุดโคมน้ำมันสว่างขึ้นทั้งสองสุดนั่งลงบนเก้าอี้ในถ้ำกลาง คงจื้อกล่าวอย่างจริงจังว่าหนูเอ๋ยเราสองเริ่มสนทนาถึงเรื่องสำคัญเจ้ายินยอมสังกัดเป็นศิษย์เล่าหูหรือไม่ผู้เยาว์ยินยอม ธรรมเนียมไม่อาจละเลยจะต้องประกอบพิธีคารวะอาจารย์นั่นย่อมแน่นอนคงจื้อผุดลุกขึ้นสีหน้าเคร่งเครียดจริงจังจูเฉียงลุกขึ้นตามยืนหยัดที่เบื้องต่ำพร้อมกับปลดหน้ากากออกคงจื้อเอื้อนเอ่ยเสียงทุ้มหนักว่า เล่าหูเอี้ยอุยมิสังกัดค่ายปราศจากสำนัก วิชาฝีมือที่เรียนรู้ได้จากวาสนาปาฏิหาริย์ครึ่งหนึ่งและศึกษาค้นคว้าจนแตกฉานเองเจ้านับเป็นศิษย์รุ่นที่หนึ่งของเล่าหูหากคำนวณความเป็นจริงเจ้ากำลังจะฝึกปรือวิชาในกล่องหยกคัมภีร์ทองสามารถนับเป็นผู้สถาปนาสำนักรุ่นแรกจูเชียงงอเขาคุกลงกล่าวอย่างนอบน้อมสำรวมศิษย์จูเชียงขอกราบพบสื่อแปรอะไรเจ้าแซ่จูหรือถูกแล้ว ศิษย์เป็นทายาทกำพร้าของเทพเจ้ากระบี่จูเม้งส่ง คงจื้องงงันชั่วครู่ตะเบงเสียงโฮโร่ดังสนั่นกล่าวว่านี่นับเป็นวาสนาชัดๆหนูเอ๋ยสื่อแปรยิ่งเชื่อมั่นในสายตาตัวเองแล้วสื่อแปรนับถือเลื่อมใสบิดาเจ้าตลอดมาอ๋อจะบอกว่าเป็นทายาทกำพร้า จูเชียงเบิ่งตาแดงฉานกล่าวอย่างหดหู่ว่าเราให้ศิษย์ค่อยๆน้อมเรียน คงจื้อผงกศีรษะจูเจียงจึงโขกศีรษะ9 ครั้ง จากนั้นกล่าวว่าศิษย์ขอรับฟังคำสั่งสอนสื่อแปล เจ้าเป็นทายาทยอดคนทุกสิ่งย่อมไม่ต้องอบรมอีกแต่สื่อแปรยังมีวาจาหลายคำคิดตักเตือน อัน คำธรรมะเที่ยงตรงเมตตากล้าหาญทั้งสี่นี้หวังให้เจ้าบูชายึดมั่นไว้ ขอน้อมรับคำสอนเสือแปรเสือแปรจะถ่ายทอดวิชาท่ารางไร้สภาพให้กับเจ้านี่นับเป็นวิชาประจำตัวของเราและเพื่อที่ไม่ต้องเรียนวิชานานาจนสับสนวิชาฝีมืออื่นจะยังไม่ถ่ายทอดชั่วคราวเจ้าสามารถทุ่มเทสติสมาธิฝึกปรือวิชาในกล่องหยกคัมภีร์ทองสำหรับคัมภีร์นี้ที่แท้บันทึกยอดวิชาใดสือแปก็ไม่ได้ผ่านตามเจ้าศึกษาค้นคว้าเองเถิด กล่าวพลางล้วงหยิบกล่องหยกประกายสุกใสขนาดกระทัดรัดจากอกเสื้อใบหนึ่งส่งให้กับจูเชียงจูเชียงยื่นมือที่สั่นระริกรับมานี่เป็นสมบัติวิเศษของประเทศไต้ลีกกและเป็นของที่ยอดฝีมือชาวบุริมปรารถนาใครอยากได้บัดนี้ตกเข้ามาในมือของตนรู้สึกคล้ายเป็นความฝันในเลยไม่พลุ่งพล่านดานใจได้ศิษย์เราลุกขึ้นมาจูเชียงกราบกรานอีกครั้งจากนั้นลุกขึ้นยืนสงบที่ด้านข้างนั่งลงเถอะ ศิษย์มิกล้า อย่าได้ยึดถือมารยาทคร่ำครึเสือแปแม้เป็นกกเสือ แต่คล้ายกับวิหกเหินชิงชังมารยาทที่บีบคั้นผู้คนเป็นที่สุดศิษย์ขออุกอาจแล้วพลางยกเก้าอี้มานั่งลงคงจื้อกล่าวว่าบัดนี้จะสนทนาถึงชาติกำเนิดของเจ้าจูเชียงบอกเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ครอบครัวล่มสลายเผชิญชีวิตในความตาย เพียงแต่และเลยเรื่องส่วนตัวระหว่างบุรุษสตรีไม่ได้บอกเล่าคงจื้อรับฟังจนพลุ่งพล่านกล่าวเสียงทุ้มหนักหนูเอ๋ยสลัดทุกสิ่งชั่วคราวมุกมุ่นค้นคว้าแต่วิชาฝีมือฆาตกรย่อมมีสักวันที่ต้องชดใช้หนี้กรรมทราบแล้ววันนี้เสือแปจะถ่ายทอดท่ารางไร้สภาพให้เจ้าก่อน ยามนั้นมือกรีเท้าวาดปากอธิบายทบทวนเพียงสองตลบจูเชียงก็จดจำไว้มันลองฝึกหัดดูกลับไม่ผิดเพี้ยนเท่าใด ค่ำคืนนี้เสือแปและศิษย์ทั้งสองนั่งขัดสมาธิในถ้ำ จนรุ่งสาง วันที่สองประมาณยามเที่ยงเสบียงอาหารข้าวของเครื่องใช้ก็ส่งมาถึงเมื่อขับไล่ผู้ที่มาไปแล้วจูเชียงเริ่มก่อไฟคงจื้อออกไปก็ตั้งขบวนค่ายกลสายโซ่ทองหลังอาหารเที่ยงคงจื้ออธิบายวิธีเข้าออกขบวนค่ายกล จากนั้นกำชับสั่งเสียจูเชียงอีกหลายประโยคจึงออกจากถ้ำฝึกปรือฝีมือไปจูเชียงคมสติ ยังไม่เปิดกล่องหยกคัมภีร์ทองมาหน้าฝึกฝนท่าเท้าไร้สภาพก่อนท่ารางนี้พลิกแพลงพิสดารสุดแสน แฝงหลักวิชาค่ายคูประตูกลอยู่ผิดแผกจากท่าเท้าทั่วไป ใจเมื่อไม่พวักพวนไปอื่นย่อมรุดหน้าได้รวดเร็วยิ่งหลังจากฝึกมา10 วันสามารถสลับเท้าก้าวอย่างใช้ออกตามใจนึกแล้ว วันที่11จูเชียงตะเตรียมเปิดกล่องหยกและเห็นกล่องหยกที่จัดสร้างอย่างประณีตนักเนื้อหยกก็เป็นประเภทสูงค่านอกกล่องใช้ฉลากปิดผนึกเอาไว้ประทับตาประจำประเทศไต้ลีกกยังไม่มีส่วนเสียหายแสดงว่าหลังจากปิดผนึกยังไม่ได้เคยเปิดออกจูเฉียงระงับความรู้สึกที่พลุ่งพล่านกราบกรานต่อกล่องหยกก่อนหลังจากนั้นจึงฉีกฉลากด้วยท่าทีอันสำรวมกล่องหยกไม่มีกุญแจจึงเปิดออกได้โดยง่ายดายสมุดเนื้อแพรเก่าคร่ำคร่าโบราณเล่มหนึ่งวาบเข้ามาในคลองจักษุพลิกอ่านดูหน้าแรกเห็นมีอักขระว่า คัมภีร์นี้ค้นคว้าแต่งขึ้นโดยอัจฉริยะสมัยเลียดกกกงเอี้ยงเหมิงสำเร็จสมบูรณ์เมื่อปีที่8ของกษัตริย์ง้วนหงตอนท้ายยังมีอักษรเล็กๆกำกับอีกจอมเฒ่าสมถะอาวเอี้ยงบอกีน้อมจารึกดูจากความนี้กลองยกคัมภีร์ทองนับเป็นตำราโบราณสูงสุดเล่มหนึ่งและก่อนจะตกเป็นสมบัติประจำประเทศไต้ลีกกเคยเปลี่ยนเจ้าของมาหลายคราแล้วพลิกอ่านหน้าที่สองพบว่าบันทึกข้อความตามคำบอกเล่าของคงคงจื้อเป็นเงื่อนไขที่ควรมีการฝึกปรือคัมภีร์นี้ถัดจากนั้นเป็นสารบัญดังนี้ วิชาผนึกลมปราณภายในวิชาดัชนีฝ่ามือตัวเบาวิชาเพลงกระบี่ภาคผนวกวิชาปรับพื้นฐานพลังเทพเทวราชจูเชียงตรวจอ่านภาคตนและเห็นเคล็ดวิชาลึกล้ำพิสดารดูท่าหากไม่ใช่ยอดคนจอมปัญญาทุ่มเทความมนาภาคเพียรไม่อาจมีความแตกฉานได้นับแต่วันนี้เป็นต้นไปจูเชียงก็เริ่มศึกษาค้นคว้า จิตใจเฝ้าขบคิดใคร่ครวญลืมเลือนอาหารการกินพักผ่อนหลับนอนไปสิ้นมิทราบวันเวลาที่ล่วงลับผ่านพ้นวิชาแรกสูญเสียเวลาภาคเพียร100 วัน แน่นอนหากจูเจียงไม่มีพื้นฐานกำลังภายในอันลึกล้ำอย่างน้อยต้องใช้เวลา3 ปีขึ้นไปภาคกลางก็ใช้เวลา100 วันอาศัยภูมิปฏิภาณอันปราดเปรื่องเรียนรู้วิชาดัชนีฝ่ามือและตัวเบาได้ ในระหว่างนี้คงคงจื้อแวะมา3 ครั้งเพียงทำไถ่ความรุดหน้าโดยคร่าวๆก็จากไปกับเรื่องราวภายนอกมิเคยบอกกับจูเจียงแม้แต่ครึ่งคำเกรงว่าจะรบกวนสมาธิจูเจียงวอกแวกไปบัดนี้จูเชียงเริ่มต้นฝึกปรือเพลงกระบี่ท่าที่เป็นเอกในพิภพจบแดนที่ฟ้าดินสัมพันธ์เคล็ดวิชามีทั้งสิ้น12ประโยคแต่10 วันผ่านไปแล้วจูเชียงกระทั่งประโยคเดียวยังไม่อาจตีความได้ ผลสุดท้ายของการหมกมุ่นครุ่นคิดสติสมาธิยิ่งมากลับยิ่งสับสนวุ่นวายสุดท้ายจูเชียงรู้สึกว่าการหมกมุ่นขบคิดมิใช่วิธีการประเสริฐสถาบันสงฆ์มีวิธีนั่งหันหน้าหาผนังครุ่นคิดอย่างสงบยังไม่ทดลองดูสักคราดังนั้นจูเชียงจึงสลัดความรู้สึกสับสนนานาสุดกายนั่งขัดสมาธิหันหน้าเข้าหาผนังอาศัยวิธีที่เริ่มฝึกหัดจากสภาพแท้จริงสู่ภวังค์เคลิบเคลิ้มปล่อยกระแสจิตสู่สภาวะสงบ1 วัน 2 วัน วันที่35จิตสำนึกพลันกระจ่างวูบจากภวังค์เคลิบเคลิ้มคืนสู่สภาพแท้จริงเข้าใจซึ่งถึงเคล็ดวิชา4ประโยคแรกเช่นนี้นับเป็นการเริ่มต้นสามารถสอบพบแสงสว่างจากสภาพสับสนอลวนจูเชียงอาศัยวิธีนี้หมกมุ่นค้นคว้าต่อไป ในเวลาระหว่างนี้คงจื้อได้แวะมาหรือไม่จูเชียงไม่ทราบแม้แต่น้อยทั้งนี้เพราะจูเชียงพอนั่งบำเพ็ญตนอย่างน้อยก็2 วันบางครั้งถึง 3-4 วันลืมเลือนกระทั่งความหิวโหยกระหายสำหรับกับบุคคลที่ใจฝักใฝ่อยู่กับสิ่งหนึ่งการเวลาคล้ายดังหยุดยั้งชะงักไปไม่รู้สึกว่าล่วงลับผ่านพ้นเลยเวลาครึ่งปีผ่านไปโดยมิรู้สึกตัวจูเชียงนับว่าฝึกปรือภาคเพลงกระบี่ได้ถัดจากนั้นสมควรเป็นวิชาปรับพื้นฐานพลังเทพเทวราชอันเป็นวิชาพลังเทพเทวราชเป็นหลักวิชาขั้นสูงสุดของทะเลฝีมือและเป็นจุดสุดยอดแห่งการฝึกฝีมือของบุคคลที่สังขารก่อขึ้นจากเลือดเนื้อผู้ที่เรียนรู้ถึงขั้นนี้ได้ ในหลายร้อยปีอยากจะสอบพบแม้สักคนเดียว หากคิดศึกษาเคล็ดวิชาจนปลุกโปร่งมิใช้เวลาภาคเพียรหลายสิบปีรับรองไม่มีทางสำเร็จได้จูเชียงหลังจากคบคิดใคร่ครวญตกลงใจว่าจะท่องจดจำเคล็ดวิชาใส่ใจภายหลังรอโอกาสมกมุ่นฝึกปรือ เยี่ยงนี้นับว่าฝึกปรือสำเร็จแตกฉานแล้วผ่านชีวิตที่ใจจดจ่อลืมสรรพสิ่งมา1 ปี บัดนี้เมื่อประสบผลสำเร็จความแค้นบุญคุณข้ออาฆาตที่ถูกสยบเอาไว้พากันเฮือโหมขึ้นทำให้จูเชียงรู้สึกยากจะอดรนทนรอแม้สักชั่วครู่ชั่วยามแต่ทว่าจูเชียงต้องรอให้เสือแปลกคงจื้อมาถึงจึงจะตกลงเรื่องการเดินทาง จบบทที่31